ตายแล้ว โอ้ ตายเลยตายเลยครับตายเลย สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับผมสำหรับคนเขาเบิ่งคลิปนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญครับผมปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นครับ คิดเงินให้ได้เงินครับผมคิดทองให้ได้ทองครับผม ร่ำรวยร่ำรวยสู่ผู้สู่คนครับ ครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมายามขวดต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับผม ยามปลาไหลครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมว่าสิเป็นจังได สิมานบ่ โอ้ ตายแล้ว โอ้ ตายเลยตายเลยครับตายเลย ตาย ตายตายพี่น้องตาย โอ้ เบิ้งครับ เบิ้งผลงานการแสดง เบิ้งครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยเซ็งเลย นี่ฮะ เอา เบิ้งเอาครับ ขวดผม นี่มือแหลมนี่มือห้อยคนมาแท่งปลาไหลครับ แหลมบ่เกรงใจขวดผมจักเม็ดเลย ตาย มุนอุ้ยปุ้ยปานเอียงอร่อยครับ โอ้ ได้ไปจักตัวบูนี่ครับ โอ้ยขวดผมก็ นี่ฮะ ตายตาย โอ้ ไม่ยังเกิดขึ้นเลยครับ มันมือเหลี่ยม ยำไปหมดหรือเปล่า เบิ่งนะครับห้อยแท่งห้อยยองห้อยหยังจนมุนอุ้ยปุ้ย โอ้ เอาแต่ว่าขวดนั้นมันเป็นสีปากๆอยู่พี่น้องนะ เอา มันสิมีรุ่นบ่ พี่ครับ เก็บขึ้นมาให้บักเรียบร้อยเลยขวด โอ้ย มือแหลมทางใดน้อนี่เนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง คุณ นี่ห้อยจกครับผม ห้อยเพิ่นแท่งถือแล้วเพิ่นสิจกเอา นี่ฮะ กับนี่ครับ ห้อยเพิ่นแท่งถือเพิ่นสิจกครับผมนี่ บ่รู้เพิ่นได้บ่ โอ้ย บานนี้มัน จังตายบานนี้ อันนี้ก็สิบ่แม่นห้อยแท่งถือแล้วก็จกครับนี่ เอ้ย เอา อ่าจังใดก็แบ่งกันกินครับผมบ่ได้ว่ากันผมหาอยู่หากิน บ่ได้ว่ากันครับ ถ้าผมใส่ไว้ผมมายามบ่ทันเนี่ยเขาเจ้ามาลงแท่ง หาอยู่หากินเนาะครับเนาะต่างคนต่างหาอยู่หากินก็บ่ได้ว่ากันครับผม แต่ว่าขวดนี่มันคือเป็นจั่งซี้ซั่นดิผมสงสัยอยู่ เนี่ย หืม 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 ว่ามันถือบ่ ถืออีหยังล่ะหั่น <laughs> โอ้เขาคือบ่ดึงขึ้นตอน แสดงว่าตอนเขาเจ้าแท่งเขาเจ้าบ่ได้เอาขวดขึ้นนี่นี่ คือจั่งใด ขวดมันคือสิลงไปอยู่จั่งซั้น เบ็ดคือสิ โอ้ ตายเลย แหลมบ่เกรงใจเบ็ดกันจักหน่อยเลย เดี๋ยวดีใจหมด ว่ามันถือ ถึงห้อยปลาไหลดึงลงไปแล้วครับนี่ เนี่ย โอ้ หมด คำสิเว้า ได้จักตัวเนาะมือแหลมนี่ เนี่ย ห้อยจกเอาอยู่ ห้อยจกสองหม่องครับ บ่รู้ว่าถือหยังละ เดี๋ยวต้องถ่าอีก ถ่าอีกสักพักหนึ่ง อีกสองมื้อบ่หรือสามมื้อ ให้น้ำมันแห้งดีๆ จังมาหาเบิ่งหูใหม่ครับผม อันนี้เขาเจ้าหกกระแทงมันก็เลยสิหาหูบ่พอครับ หาบ่พอดอก เนี่ยอิหยังมันก็ตันไปหมดแล้วพี่น้อง ตอนแรกอันนี้มันเป็นหู ผม <coughs> ย่านแต่มันขึ้นมาตายนะครับแหลมแท่ง แท่งถือแล้วว่าใดมันอะ มีสิทธิ์ตายหลายครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง สภาพก็สิประมาณ ผมบ่ได้มาตอนเช้าครับผมผมผมมาตอนเที่ยง ตอนเช้าผมบ่ค่อยมีเวลาครับ มื้อแหลมก็สิมาช่วง กินข้าวง่ายแล้วมั้งเนาะ แต่ว่าตมมันเลิกครับผมสานี่ตมเลิก แท่งลงไปนี่ให้ว่าจำ จำแหลมนะครับเหมือนทางทางตมเนี่ย ทางกลางๆนี่ครับผม พ่อ พ่อแบบนี้นี่ข้าเจ้าแท่งอ้อมหมด ลงทางปลาไหลสีลงทางล่างครับผม แท่งน้ำบ่ทันหรอกครับ มันสิลงทางล่างครับผม มันจะขวดหูอีกทีหนึงบาดนี้ พ่อน้ำบกอีก เป็นเอาพี่น้องเนาะอ่ะครับผมหาอยู่ให้กินแบ่งปันกันไปบ่เป็นหยังครับผม ก็ถึงใจคลิปนี้ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ กดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ในการทำคลิปต่อไปเนาะ เป็นกำลังใจให้กันครับผม อ่าสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นขึ้นไปครับผม อ่าคนใดที่ขัดสน ก็ขอให้ บรรลุผ่านพ้น อย่าให้มีแนวติดขัด ครับผม อ่ะพี่น้อง ก็ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำหนึ่งครับขอบคุณครับ